สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานของ @หนุ่มสุพรรณนะคะ เสือตกถังพลังเงินดีค่ะ แล้วก็ยังมีของสน โพดำที่ FC ถามหามานะคะ ชุดเลขเด็ดของอาจารย์โกสัมพี แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรเพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุด 10 หน่วยบนนะคะของแอดแสงเดือนกันก่อน ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มา 4 ตัว เลข 2 ก็เข้าไปนะคะ สลากออก 662 ส่วนแนวทางงวดนี้ 10 หน่วยบนของแอดแสงเดือนจะให้เลข 7 เลข 8 เลข 9 แล้วก็เลข 0 ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นรันชุดล่างของแอดเก้แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะสลากออก 37 ส่วนแนวทางงวดนี้รันชุดล่างของแอดเก้จะให้เลข 2 กับเลข 5 ใครชื่นชอบก็แคปเก็บได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของหนุ่มสุพรรณผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ที่ให้มาก็เข้าไปแค่เลขเด่นนะคะ คือเลข 2 เนาะออกข้อมูลชุดบนสลากออก 62 ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไป ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขานะคะ จะให้เลข 4 กับเลข 5 ตัวเจาะจะมี 4 6 4 7 4 8 5 6 5 7 5 8 เจาะข้อมูลชุด 3 ตัวก็จะให้ 747 แล้วก็ 147 ก็ของเขาตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของอาจารย์โกสัมพี นักคำนวณ อันนี้จะเป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เราก็มาดูข้อมูลชุดบนกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลข 0 เลขรองให้เลข 9 เจาะข้อมูล 3 ตัวจะให้ 402 502 692 แล้วก็ 592 เจาะข้อมูล 2 ตัวก็จะมี 02 92 06 95 05 97 09 แล้วก็ 69 ส่วนข้อมูลชุดล่างนะคะ เลขเด่นให้เลข 7 เลขรองให้เลข 0 ตัวเจาะนะคะก็จะมี 70 06 76 09 79 69 74 แล้วก็ 27 ตัวเน้นของเขาก็จะมีปากกาวงกลมอยู่เนาะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์โกสัมพีด้วยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแต้มรวมค่ะของอาจารย์คมนะคะ เรามาดูสูตรที่ 1 กันก่อน อันนี้แต้มรวม 3 ตัวพิกัดบน ผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขแต้มของเขาจะให้แต้ม 5 แต้ม 6 แต้ม 7 แต้ม 9 แต้ม 0 แล้วก็แต้ม 1 ส่วนต่อมาจะเป็นแต้ม 3 ตัวบนนะคะ สูตรที่ 2 แนวทางงวดนี้ให้แต้ม 4 แต้ม 9 แต้ม 0 แต้ม 2 แต้ม 7 แล้วก็แต้ม 8 ต่อมาจะเป็นแต้มรวม 3 ตัวบนสูตรที่ 3 อันนี้เป็นแนวทางงวดนี้นะคะ ก็จะให้แต้ม 9 แต้ม 0 แต้ม 1 แต้ม 2 แต้ม 3 แล้วก็แต้ม 5 ของอาจารย์คมเราก็มาดูชุดเด่นบนล่างกันก่อนนะคะ อันนี้แบบ 4 ตัวแนวทางงวดนี้ให้เลข 4 เลข 5 เลข 7 แล้วก็เลข 0 ต่อมาจะเป็นเด่นบนล่างแบบ 3 ตัว แนวทางงวดนี้ให้เลข 0 เลข 3 แล้วก็เลข 4 ส่วนต่อมาจะเป็นตัวเจาะของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางงวดนี้ค่ะ ระบุพิกัดมาเป็นข้อมูลชุดบนแล้วก็ชุดล่างเลย FC ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยนะคะ จริงๆก็สามารถนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้เนาะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงนะคะ กับของอาจารย์คม ส่วนอันนี้จะเป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็เข้าไปทั้งข้อมูลชุดบนแล้วก็ชุดล่างเลยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นเลขตารางของเขา แนวทางงวดนี้นะคะ เลขในตารางก็ให้เลข 3 เลข 0 เลข 7 เลข 9 เลข 1 เลข 8 แล้วก็เลข 5 ใครชื่นชอบของอาจารย์คมอยู่แอดก็รวบรวมมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณของอาจารย์คมด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นโครงสร้าง2ตัวบนล่างนะคะของสน โพดำที่ FC ถามหามา ชุดนี้จะเป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับ2662ข้อมูลชุดบน ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วค่ะ FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย จริงๆก็สามารถนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้นะคะอาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงเนาะ แอดก็ขอบคุณของสน โพดำด้วยนะคะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นของแม่จำเนียรลอตเตอรี่นะคะ10เลขขายดีของเขาแนวทางงวดนี้จะให้39 38 15 78 36 79 85 14 13แล้วก็59ส่วนฝั่งขวาค่ะก็จะเป็นเลขดังต่างๆนะคะชื่นชอบกันยังไงก็อย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดกันไว้เนาะ แอดก็ขอบคุณของแม่จำเนียรลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นชุดเด่นบนของ @มาลี แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะสลากออก662ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของ @มาลีจะให้เลข8กับเลข6ส่วนต่อมาจะเป็นอีกหนึ่งชุดของเขานะคะจะเป็นเด่นบนเหมือนกันชุดนี้จะให้เลข0กับเลข6ตัวเจาะจะมี20 26 30 36 70แล้วก็76แอดก็ขอบคุณของ @มาลีด้วยนะคะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นของ @วิษณุ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะเลขเด่นของเขาจะให้เลข7เลขรองให้เลข0เจาะ3ตัวก็จะให้078 2ตัวก็จะมี78 07 08 71แล้วก็81จริงๆของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างใครชื่นชอบก็แคปเก็บได้ไม่ชอบก็ผ่านแอดก็ขอบคุณของ @วิษณุด้วยนะคะ ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นของเสือตกถังพลังเงินดีอันนี้แอดเจอเป็นข้อมูลชุดนี้นะคะอีกแบบหนึ่งแอดยังไม่เจอเนาะก็เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังส่วนแบบนี้ค่ะชุดนี้ก็แนวทางงวดนี้เด่นบนล่างจะให้เลข6กับเลข8 เจาะข้อมูลชุด 3 ตัวจะให้ 406 468 467 861 608 384 562 865 เจาะข้อมูล 2 ตัวจะให้ 61 67 68 06 65 46 08 84 60 86 62 38 ระวังเลขเบิ้ลเลขหาบก็จะมี 466 66 488 88 FC ท่านใดตามหาอยู่อันนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วเนาะไม่รู้ว่าสูตรนี้หรือเปล่านะคะก็ขอบคุณของเสือตกถังพลังเงินดีด้วยค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็นดับ2ตัวท้ายของอาจารย์อภิโชคนะคะหรือเป็นชุด เลขดับ2ตัวพิกัดบนเนาะแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านสลากออก62ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ของเขาก็จะให้02 03 04 06 22 30 33 36 50 53แล้วก็56ถ้าชนเลขเด่นยังไงให้เลือกเลขเด่นไว้ก่อนเนาะแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ